นายใหญ่ภาค 5 จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยว พ.5 กำชับหน่วยในสังกัดดูแลรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยวแบบครบวงจรตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และดำเนินคดีตามกฎหมายหากพบนักท่องเที่ยวกระทำผิดก่ออาชญากรรมในพื้นที่ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 พลตำรวจโทกิตติธาพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ได้สั่งการทุกหน่วยในสังกัดถือปฏิบัติตามนโยบายของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพลตำรวจเอกประจวบ วงศ์สุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยวสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และตามนโยบายรัฐบาลที่ให้ความสำคัญในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม และยกระดับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในทุกมิติเพื่อความเชื่อมั่นในการเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย และตามที่ปรากฏภาพเคลื่อนไหวในสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวในอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนก่อเหตุเดือดร้อนในโรงพยาบาลปาย เหตุเกิดวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 เวลาประมาณ 14 นาฬิกา 30 นาที โรงพยาบาลปายได้รับตัวผู้ป่วยชาวต่างชาติสัญชาติอิสราเอลเข้าทำการรักษา ระหว่างที่เจ้าหน้าที่พยาบาลกำลังทำการรักษาผู้ป่วยรายชาวต่างชาติอยู่นั้น ได้มีชายสัญชาติอิสราเอลจำนวน 4 คน ซึ่งเป็นเพื่อนของผู้รับบาดเจ็บ ได้พยายามจะเข้าไปในห้องฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลพยายามห้ามปรามแต่บุคคลทั้งสี่ไม่ยอมฟัง พูดจาเสียงดังก่อความเดือดร้อนรำคาญแก่เจ้าหน้าที่และผู้มาใช้บริการ จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรปายแม่ฮ่องสอน และตำรวจท่องเที่ยวอำเภอปายแม่ฮ่องสอน ได้เข้าระงับเหตุ ซึ่งภายหลังพนักงานสอบสวนได้ดำเนินคดีกับชายสัญชาติอิสราเอลทั้งสี่คนในข้อหากระทำการด้วยประการใดๆ อันเป็นการก่อความเดือดร้อนรำคาญ และทำการเปรียบเทียบปรับเป็นจำนวนเงินคนละ 3,000 บาท และได้ทำหนังสือถึงตรวจคนเข้าเมืองแม่ฮ่องสอน เพื่อขอให้พิจารณาระงับการอนุญาตให้เข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรของบุคคลต่างด้าวทั้งสี่ โดยได้เชิญตัวผู้ก่อเหตุทั้งสี่คนทำความเข้าใจ และดำเนินการส่งตัวให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองดำเนินการตามกฎหมาย โดยทั้งสี่คนถูกเพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักร และถูกบันทึกรายชื่อในระบบบัญชีบุคคลต้องห้าม และถูกส่งตัวไปยังกองกำกับการ 3 กองบังคับการสืบสวน สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 แล้ว เพื่อดำเนินการตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องต่อไป ตำรวจภูธรภาค 5 มีความพร้อมในการดูแลรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวแบบครบวงจร และดำเนินคดีตามกฎหมายหากพบนักท่องเที่ยวกระทำผิดก่ออาชญากรรมในพื้นที่ และขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน พบเห็นทราบข้อมูลเบาะแสอาชญากรรมทุกประเภท กรุณาแจ้งผ่านสายด่วน 191 ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง และช่องทาง LINE Official ของตำรวจภูธรภาค 5 ID Police 5 สภ.พร้าวหลวงปกครองออกตรวจสถานประกอบการ โดยการอำนวยการของพันตำรวจเอกพงษ์ทัศน์ เจริญปรีชยาพงศ์ ผู้กำกับการพร้อมรองผู้กำกับและสารวัตรปราบปรามมอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกวินัย ศรีจันทร์ รองสารวัตรปราบปราม พร้อมด้วยสายตรวจ 201121 ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอพร้าวนำ โดยนายนิพนธ์ สุวรรณ ปลัดอำเภอพร้าวออกตรวจสถานประกอบการที่คล้ายกับสถานบริการในเขตรับผิดชอบ 1 ร้านสหายสุรา 2 ร้านตะเกียง 3 ร้านฉลอง ได้กำชับเจ้าของร้าน ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก่บุคคลอายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ ห้ามจำหน่ายยาเสพติดให้โทษ ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเวลาที่กฎหมายห้ามจำหน่าย ห้ามแอบแฝงการค้าประเวณี หากพบการพกพาอาวุธให้รีบแจ้ง สถานีตำรวจภูธรพร้าว 05347532 เพื่อจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบ ปิดสถานที่ตามเวลาที่กฎหมายกำหนดเจ้าของร้านรับทราบ และให้ความร่วมมือด้วยดี ตำรวจโหล่งขอดพร้าวให้ความรู้นักเรียนทักษะการป้องกันตัวและหนีซ่อนสู้ โดยการอำนวยการของพันตำรวจเอกสุภชัย จันทรา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโหล่งขอดมอบหมาย ให้พันตำรวจตรีชัยวัฒน์ บรรเรียนกิจสารวัตรอำนวยการและดาบตำรวจอดิศักดิ์ ยศประเสริฐ ผู้บังคับหมู่ปราบปราม ได้เป็นวิทยากรให้ความรู้ทักษะการป้องกันตัวและหนีซ่อนสู้ ณ ค่ายคุณธรรม จริยธรรมของโรงเรียนประดู่วิทยาตำบลแม่ป๋างเพื่อเสริมสร้างทักษะและจิตสำนึกให้กับนักเรียน ตำรวจแม่ริมให้ความรู้การป้องกันอาชญากรรม และยาเสพติด ประชาสัมพันธ์โครงการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 13 นาฬิกา โดยการอำนวยการของพันตำรวจเอกสิทธา คำเลิศ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่ริม มอบหมายให้พันตำรวจตรีวุฒิไกร สมใจ สารวัตรปราบปรามมวลชนสัมพันธ์ สถานีตำรวจภูธรแม่ริม พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดชุมชนสัมพันธ์ พบปะเยี่ยมเยียนประชาชน แสวงหาความร่วมมือสร้างเครือข่ายในการป้องกันอาชญากรรมและยาเสพติด ให้ความรู้กลโกงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การป้องกันฝุ่นละออง PM 2.5 รณรงค์ป้องกันไฟป่าและการล่วงละเมิดทางเพศในเด็กและสตรีให้กับประชาชนบ้านม่วงคำ หมู่ 3 ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่